ใครที่ชอบซาลาเปาของร้านสีฟ้าหลินจะมาบอกว่าตอนนี้เขาเปิดแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่าตัวเปา เป็นร้านซาลาเปาที่ได้รับการถ่ายทอดสูตรมาจากร้านสีฟ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ นอกจากซาลาเปาที่หลากหลายแล้วยังมีขนมจีบมีไรซ์โบว์และมีเครื่องดื่มอีกด้วย อันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เป็นชานมไข่มุกที่ท็อปปิ้งเป็นเม็ดบุก ถ้าเพื่อนๆเจอร้านแล้วเนี่ยอาจจะนั่งกินที่ร้านหรือว่าซื้อกลับมากินที่บ้านแบบหลินก็ได้นะคะ หลินหิ้วกลับมาหมดเลยค่ะ ทั้งซาลาเปาขนมจีบขนมผักกาดแล้วก็ไรซ์โบว์ในตระกูลซาลาเปาเนี่ยที่หลินประทับใจมากที่สุดก็คือซาลาเปาปิ้งของทางร้านนี้นะคะ เขาจะเอาซาลาเปาสูตรปกตินี่แหละค่ะเอาไปปิ้ง มันก็จะมีความกรอบนอกนุ่มใน แต่ยังได้รสชาติเข้มข้นของไส้อยู่ ไส้ซาลาเปาจะมีให้เลือกทั้งไส้เค็มและไส้หวาน อร่อยหมดทุกไส้เลยค่ะ แต่ที่เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านและหลินกินแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ น่าจะเหมือนกับใครอีกหลายๆคนก็คือไส้ไก่ราชวงศ์ซึ่งเป็นข้าว signature ของเมนูร้านสีฟ้านั่นเอง ไรซ์โบว์ก็อร่อยไม่แพ้ซาลาเปาเลยค่ะ ถ้าให้หลินแนะนำสองอันที่ชอบมากที่สุด ส่วนตัวหลินชอบข้าวหน้าไก่พริกเสฉวนกับไก่ย่างขมิ้น ที่รสชาติเข้มข้นและหอมกลิ่นสมุนไพร หลินไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าร้านตั๋วเปาเนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้ประมาณปีเดียวเอง แต่หลินไปหน้าร้านเขาที่ชั้นสองอาคารพระเทพ โรงพยาบาลศิริราช โหคนเต็มจริงค่ะ คือแบบน่าจะเป็นแฟนคลับของร้านสีฟ้ามาด้วยแหละ อยากให้ทุกคนได้ลองนะ อร่อยจริง